วัสดีครับ วันนี้ VV Superbike จะมาแนะนำ Kawasaki ER หก เอ็น นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นสีเหลืองดำนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ รถคันนี้ เป็นรถซื้อสดมือเดียวนะครับ รถสดมากเลยครับคันนี้ ปี สองพันสิบห้า แต่รักษาแบบว่าใหม่มากครับ ดูครับ สีเดิมๆครับ สติกเกอร์อาจจะมีหลุดลอกกันบ้างนะครับ เรามาดูไมล์กันดีกว่า รถวิ่งมาแค่ หมื่นสองพัน โลนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถปี สิบห้า นะครับ รถคันนี้นี่ ออกออกศูนย์มาเบิกท่อมานี่ก็ สามหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ เจ้าของเก่าแจ้งไว้ ยางครับ หน้าหลังก็ยังเหลือๆเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยเพิ่งเปลี่ยนมาเลย เสียงท่อนุ่มๆเลยนะครับ ปิดติดมือนะครับ เครื่องไม่มีสวิงนะครับ วาล์วไม่ดังนะครับ ใครที่ได้ไปนี่คุ้มๆเลยครับคันนี้ แล้วเรามีรับประกันเครื่องด้วยนะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งพัน กิโลนะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ามาดูได้นะครับ รถอยู่ที่ร้าน วี วี Superbike อยู่ตรงถนนหทัยมิตรนะครับ เส้นที่จะตัดไปนิมิตรใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ